สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง THaUpdate นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจ น่าติดตามกันนะครับ ผมยังคงเกาะติดอย่างต่อเนื่องกับความเคลื่อนไหวระหว่างทางด้านอิหร่านกับอิสราเอลนะครับหลังจากที่ผู้นำสหรัฐยืนยันว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมีผลแล้วแล้วก็ขอให้ทั้งสองประเทศนั้นปฏิบัติตามข้อตกลงดังกล่าว สำนักข่าวต่างประเทศก็รายงานข่าวเกี่ยวกับเรื่องดังกล่าวนะครับว่าข้อตกลงทั้งสองฝ่ายนั้นก็ตกลงที่จะหยุดยิง โดนัลด์ทรัมป์นั้นก็สื่อสาร ผ่าน Truth Social นะครับ ว่าข้อตกลงนั้นได้เริ่มต้นขึ้นแล้วแต่ล่าสุดปรากฏว่า มีการละเมิดข้อตกลง เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไม่ทันถึงสามชั่วโมง ก็ปรากฏว่าอิสราเอลนั้นมีการโจมตีอิหร่านอีกหนึ่งระลอก รายละเอียดเป็นอย่างไรเดี๋ยวผมจะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ แต่ว่าคุณผู้ชมเข้ามาแล้วฝากคุณผู้ชมนั้นกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate นะครับท่านจะได้ติดตามเรื่องราวข่าวสาร จากทั่วทุกมุมโลกที่ผมนำเสนอให้กับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกันนะครับ สำนักข่าวต่างประเทศได้รายงานจากกรุงวอชิงตันสหรัฐอเมริกา เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่า ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศผ่าน Truth Social ว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างอิสราเอลกับอิหร่านมีผลแล้วตั้งแต่เวลา สี่นาฬิกาตามเวลามาตรฐานสากล ของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หรือว่าเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาตามในเวลาประเทศไทยและก็บอกว่าขออย่าละเมิดข้อตกลง ทั้งนี้ทรัมป์บอกว่าข้อตกลงหยุดยิงจะดำเนินการแบบค่อยเป็นค่อยไปภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเริ่มจากอิหร่านยุติภารกิจทางทหารทั้งหมดก่อนแล้วอิสราเอลดำเนินการภายหลังในอีก สิบสอง ชั่วโมงต่อมาเมื่อครบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็ถือเป็นการยุติการสู้รบซึ่งยืดเยื้อตั้งแต่วันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด การยุตินี้ก็จะเป็นการยุติอย่างเป็นทางการ ด้านสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบสอง ของอิสราเอลและสำนักข่าวเพรสทีวีของอิหร่าน ก็รายงานตรงกันนะครับ ว่าข้อตกลงหยุดยิงระหว่างทั้งสองประเทศมีผลเป็นที่เรียบร้อยแต่ต่างฝ่ายต่างก็ไม่มีการประกาศรายละเอียดเพิ่มเติม แหล่งข่าวหลายกระแสให้ข้อมูลไปในทิศทางเดียวกันว่า มีการหารือกันทั้งทางตรงและก็ทางอ้อมระหว่างสหรัฐอิสราเอลและอิหร่านโดยมีกาตาร์มีบทบาทสำคัญในการเจรจาในครั้งนี้ หลังจากนั้นครับคุณผู้ชมครับปรากฏว่า The Times of Israel ซี เอ็น เอ็น บี บี ซี ก็มีการรายงานว่าทางด้านอิสราเอลแคสรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมของอิสราเอล มีคำสั่งให้กองกำลังอิสราเอลหรือว่า ไอ ดี เอฟ เดินหน้าโจมตีกรุงเตหะรานอย่างหนักหน่วงต่อไปหลังจากกล่าวหาว่าอิหร่านนั้นละเมิดข้อตกลงหยุดยิง ด้วยการยิงขีปนาวุธสองลูกโจมตีอิสราเอลแต่อิสราเอลสามารถสกัดเอาไว้ได้ อย่างไรก็ตามครับ อิหร่านนั้นก็ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาดังกล่าว โดยยืนยันว่าอิหร่านไม่ได้ยิงขีปนาวุธหลังประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ผู้นำสหรัฐประกาศให้ข้อตกลงหยุดยิงมีผลบังคับใช้เมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลั่นหากว่าอิสราเอลนั้นเปิดฉากโจมตีอีกครั้ง อิหร่านก็จะตอบโต้อย่างรุนแรงพอกัน พร้อมย้ำว่าหากอิสราเอลเคารพข้อตกลงหยุดยิง อิหร่านก็จะยอมรับข้อตกลงเช่นเดียวกัน ก่อนหน้านี้เพียงสองชั่วโมง นายกรัฐมนตรีเบนจามินเนทันยาฮู ผู้นำของอิสราเอลออกแถลงการว่าอิสราเอลนั้นยอมรับข้อตกลงหยุดยิงกับอิหร่านตามที่โดนัลด์ทรัมป์ประกาศเมื่อช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด หลังจากที่กองทัพอิสราเอลบรรลุสองเป้าหมายสำคัญที่ประกาศเอาไว้คือทำลายโครงการนิวเคลียร์และคลังเก็บขีปนาวุธนำวิถีของอิหร่านจนหมดสิ้นแล้ว พร้อมกันนี้ยังขอบคุณทรัมป์ที่ให้การสนับสนุนอิสราเอลและเข้าร่วมปฏิบัติการทำลายโรงงานนิวเคลียร์ของอิหร่าน อย่างไรก็ตามนักวิเคราะห์กล่าวว่าสถานการณ์ตะวันออกกลางตอนนี้ยังไม่ชัดเจนและเอาแน่เอานอนไม่ได้ เนื่องจากทั้งสองฝ่ายขาดความไว้วางใจซึ่งกันและกัน และถ้าจะให้ดีและชัดเจนยิ่งขึ้น อิหร่านและอิสราเอลและสหรัฐจะต้องกลับคืนสู่โต๊ะเจรจาเพื่อพูดคุยและหาข้อตกลงในอนาคต และล่าสุดนั้นกาตาร์แอร์เวย์ก็ได้กลับมาเปิดน่านฟ้าและอนุญาตให้สายการบินขึ้นไปบินได้อีกครั้งหลังจากที่สั่งปิดชั่วคราวหลังจากที่อิหร่านนั้นโจมตีฐานทัพสหรัฐในกาตาร์ แต่ว่าทางด้านฝั่งของรัฐบาลกาตาร์ล่าสุดนั้นครับคุณผู้ชมครับได้มีการยื่นหนังสือไปยังสหประชาชาติประณามอิหร่านที่โจมตีฐานทัพสหรัฐชี้ว่านี่เป็นการละเมิดอธิปไตยของกาตาร์ด้านอิหร่านโต้กลับบอกว่าการโจมตีฐานทัพสหรัฐไม่ได้โจมตีกาตาร์แต่อย่างใด สำนักข่าว บี บี ซี รายงานว่ากระทรวงการต่างประเทศของกาตาร์ออกแถลงการเปิดเผยว่ากาตาร์ได้ยื่นหนังสือร้องเรียนไปยังเลขาธิการสหประชาชาติกรณีอิหร่านยิงขีปนาวุธอย่างน้อยหกลูกโจมตีฐานทัพอากาศสหรัฐอัลอูเดสซึ่งตั้งอยู่ในกาตาร์ พร้อมตำหนิการโจมตีดังกล่าวโดยชี้ว่าเป็นการยกระดับสถานการณ์ที่อันตรายอย่างยิ่งทั้งกล่าวหาว่าอิหร่านนั้นละเมิดอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดนของกาตาร์และยังเป็นภัยคุกคามต่อเสถียรภาพและความสงบในภูมิภาค แถลงการระบุว่ากาตาร์มีสิทธิ์อันชอบธรรมที่จะตอบโต้โดยตรงต่ออิหร่านในการรุนในความรุนแรงที่เท่าเทียมกันภายใต้กฎบัตรสหประชาชาติและกฎหมายระหว่างประเทศพร้อมกันนี้กาตาร์ได้เรียกร้องเอกอัครราชทูตอิหร่านประจำกรุงโดฮาเข้าพบเพื่อทำการประท้วงในเรื่องดังกล่าวอีกด้วย อย่างไรก็ตามโฆษกกระทรวงการต่างประเทศของอิหร่านก็ออกมาตอบโต้นะครับบอกว่าการโจมตีฐานทัพสหรัฐอย่างอาอูเดสของอิหร่านไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับกาตาร์และก็บอกว่าปฏิบัติการโจมตีดังกล่าวเป็นการป้องกันตนเองพร้อมยืนยันว่าอิหร่านนั้นยังคงยึดมั่นในหลักการเพื่อนบ้านที่ดีให้เกียรติอิหร่านและประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆและก็บอกว่าอิหร่านนั้นจะไม่ยอมให้สหรัฐและอิสราเอลมาสร้างความแตกแยกระหว่างอิหร่านและพี่น้องมุสลิมในตะวันออกกลางอย่างเด็ดขาดนะครับนั่นก็เป็นความเคลื่อนไหวล่าสุดที่เกิดขึ้นนะครับเวลานี้สถานการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นปรากฏว่าทางด้านอิสราเอลได้มีการละเมิดข้อตกลงการหยุดยิงไปเป็นที่เรียบร้อย ซึ่ง เป็นการตกลงหยุดยิงเพียงแค่ผ่านไปไม่ถึงสามชั่วโมงนะครับแต่ปรากฏว่าอิสราเอลนั้นกล่าวอ้างว่าพวกเขาถูกดำเนินการโจมตีก่อนจากฝั่งของอิหร่านแต่ว่าอิหร่านนั้นก็ออกมาปฏิเสธเรื่องดังกล่าวว่าพวกเขาไม่ได้มีการละเมิดข้อตกลงแต่อย่างใด ในขณะที่ทางด้าน อับบาส อารักชีรัฐมนตรีต่างประเทศของอิหร่านระบุว่าอิหร่านนั้นก็จะยุติปฏิบัติการหากอิสราเอลนั้นเนี่ยครับก็หยุดการโจมตีนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดนะครับที่ช่อง THaUpdate นั้นนำมาฝากคุณผู้ชมกันหากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบเรื่องราวข่าวสารจากต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนะครับกด subscribe กดไลค์กดแชร์ช่อง THaUpdate ในทุกๆวันนั้นเราจะมีเรื่องราวข่าวสารจากทั่วทุกมุมโลกให้คุณผู้ชมคุณผู้ฟังได้ติดตามรับชมรับฟังกัน หากว่าคุณผู้ชมนั้นชอบนะครับเรื่องราวข่าวสารต่างประเทศแบบนี้ฝากคุณผู้ชมนั้นสมัครสมาชิกนะครับเดือนละหนึ่งร้อยบาท หกร้อยบาทหรือว่าสามร้อยบาทก็สามารถที่จะทำได้นะครับหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนเป็น Super Sticker Super Chat Super Thanks นะครับก็ทำได้เช่นเดียวกันหรือว่าท่านนั้นจะสนับสนุนนะครับโดยการโอนเงินผ่านบัญชี ธนาคารกสิกรไทยนะครับเป็นบัญชีออมทรัพย์เลขที่บัญชีก็หนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งนะครับหนึ่ง หก เก้า สาม สี่ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งก็เป็นอีกหนึ่งช่องทางที่จะสามารถร่วมสนับสนุนช่อง THaUpdate ให้นำเสนอเรื่องราวข่าวสารต่างๆให้กับผู้ชมได้ติดตามรับชมรับฟังกันในทุกๆวันผมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับคุณผู้ชมครับที่ผมเล่าข่าวส่วนใหญ่นั้นจะเป็นการนั่งเล่าข่าวแล้วก็อ้างอิงจากสื่อต่างประเทศนะครับไม่ค่อยจะมีภาพมาประกอบเพราะว่ามันเป็นภาพแห่งความรุนแรงความขัดแย้งซึ่ง ในระยะยาวนั้นไม่ส่งผลดีต่อช่องนะครับในการใส่ภาพความรุนแรงเพราะผมเคยทำช่อง YouTube มาแล้วแล้วก็มีปัญหามาแล้วนะครับดังนั้นการทำช่องนี้ของผมก็พยายามที่จะทำให้ทุกอย่างนั้นเป็นไปตามกฎของ YouTube ดังนั้นหากว่าใครบอกว่าไม่มีภาพให้ดูใครบอกว่ามันรู้สึกว่าไม่ค่อยจะเป็นมืออาชีพผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับผมให้ความสำคัญกับเนื้อหาสาระของข่าวมากกว่าการที่จะเอาความหวือหวานะครับมานำเสนอแล้วท้ายที่สุดนั้นเนี่ยช่องก็มีปัญหาในระยะยาวขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังเรื่องราวข่าวสารจากช่อง THaUpdate ในทุกๆวันครับ